นอกจากพรรคการเมืองใหญ่นะคะพรรคการเมืองที่เป็นกระแสแล้วค่ะท่ามกลางเศรษฐกิจที่กดดันชีวิตของคนไทยค่ะพรรคการเมืองน้องใหม่นะคะก็ได้ประกาศจุดยืนชัดเลยค่ะขอเป็นผู้แก้ปัญหานะคะด้วยนโยบายที่ยึดชีวิตจริงของประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะ ทางด้านพรรคปวงชนไทยนะคะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะที่ทำการพรรคย่านศรีนครินทร์ค่ะโดยมีคุณอาร์ตเอกสิทธิ์คุณานันทกุลหัวหน้าพรรคค่ะนำคณะกรรมการบริหารพรรคนะคะและว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศค่ะประกาศความพร้อมอาสาเข้ามาเป็นผู้แก้ปัญหาให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะและทำหน้าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคค่ะซึ่งคุณเอกสิทธิ์นะคะหัวหน้าพรรคปวงชนไทยระบุนะคะว่าประเทศไทยค่ะกำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้านนะคะทั้งวิกฤตเศรษฐกิจค่าครองชีพสูงความเหลื่อมล้ำปัญหาความมั่นคงการทุจริตคอร์รัปชันเชิงระบบนะคะรวมไปถึงภัยจากแก๊งสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์นะคะที่สร้างความเสียหายต่อประชาชนนะคะพร้อมย้ำแนวคิด Zero Corruption ค่ะเพื่อหยุดการสูญเสียงบประมาณค่ะ
เนี่ยนะฮะพรรคปวงชนไทยจึงเสนอนโยบายหลักสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพวางรากฐานการพัฒนาคนเชื่อมการศึกษาอาชีพตลาดแรงงานฟื้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับให้ธุรกิจเนี่ยอยู่ได้อย่างเป็นธรรมเปิดโอกาสให้อาชีพใหม่ในยุคดิจิทัลนะครับโดยภาครัฐก็ต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้ควบคุม กลายเป็นผู้สนับสนุนแทนนะครับคุณอาร์ตเอกสิทธิ์ย้ำด้วย พรรคพร้อมทำงานการเมืองแบบสุจริตโปร่งใสยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและเดินหน้าทำงานเคียงข้างคนไทยทุกคนนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนในอนาคตนะครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ
ไม่ว่าปัญหาภายในประเทศ ปัญหาเรื่องค่าแรง ปัญหาเรื่องคนตกงาน ปัญหาเรื่องหนี้สิน ภาระต่างๆ ที่คนไทยรับรู้ต่อมา4 ปีที่ผ่านมา ทุกคนได้ผลกระทบหมด ตั้งแต่รากหญ้า จนถึงข้างบน นะครับผมดูว่าเอ๊ะคนไหนที่มีแววพรรคการเมืองไหนที่มีแวว สามารถเข้ามาแก้ปัญหาพี่น้องได้ ผมมองไม่เห็น นี่คือที่มาที่ไปของที่ผมตั้ง พรรคการเมืองพรรคปวงชนไทยขึ้นมานะครับเป็นพรรคที่ผมมองว่าเราจะมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้อง
นี่นะฮะพอ ต้องลงแล้วสมัครเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะเห็นพรรคน้องใหม่ที่เปิดตัวมาฮะเพื่อที่จะสู้ศึกการเลือกตั้งปี
ค่ะ
69 นี้นะครับท่านผู้ชม